มาอยู่เรื่องกับของริน thailand ที่มาอยู่กับเรื่องของริน thailand คือเออช่องยูทูบคนหนึ่งอ่ะที่มันเป็นภาษาอังกฤษใน Google มันแปลคือมันอ่านว่าริน thailand เป็นภาษาไทย เอาง่ายสุด ของรินคือเอาเอาเรื่องก็คือเอ่อที่ผมวาดอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวหาสักครู่หนึ่ง ตาผมมาลายด้วยนะบัดนี้ นี่เวอร์ชันเราบอกที่ผมวาดเองนะ ก็คือละครของเขาเอออยู่ตรงไหนวะนี่นี่อันนี้อยู่นี่ อันนี้ผมวาดเองที่เขาเออเขาเก็บไว้อยู่นะ ที่ชุมนุมอ่ะเขา คือเขาชุมนุมคนเดียวแล้วคือเขาปิดอันนั้นแล้ว เขายังเก็บไว้อยู่ อืมเก็บไว้เลยเหรออืมไม่ได้ดีไทยแลนด์กับอันที่สองที่เขาเก็บไว้คือเวอร์ชันคนอยู่ไหนปะ อ่าอยู่นี่อยู่นี่ นี่คือเวอร์ชันคนเว้ย นี่ที่ผมวาดเอง ใช่ริน thailand เขาก็เก็บไว้ มีคนคอมเมนต์ด้วยนะบอกว่าเออมีคนคอมเมนต์ของริน thailand ด้วยเออทำเวอร์ชันโดดิสนุกดีแล้วริน thailand ผมไม่รู้เขาจะทำได้ปะเป็นเวอร์ชันคนด้วยนะอันนี้ เราบอกไม่น่าจะยากครับเขาเวอร์ชันเราบอกผมผมไม่ใช่เวอร์ชันคนไม่รู้เขาจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าผมในดูทูบของเขาไม่มีนะเวอร์ชันแบบคนอ่ะ มันน่าจะไม่มี และที่เป็นคนมากสุดคือไออะไรวะ อืมพระอิศวรมันนะเออนั่นเป็นคนมากสุดแล้ว พระอิศวร พระอิศวรมันนั้น อืมนั่นแหละเป็นคนมากสุดแล้ว ผมไม่รู้เคยอะไรเขาจะถามหรือเปล่า แล้วเราดูครับครับครับก็คือผมลงอันนี้ไปปุ๊บผมไม่รู้รินไทยอะไรเขาจะทำหรือเปล่า ฉันไม่รู้เหมือนกัน เดาดีกว่า อืมอันที่ อืมอันที่อะไรวะอันที่สามละครเพศหญิงของเขาที่เอาลงนะที่เป็นแบบเขาใส่ชุดดำอันนั้นเป็นเพศหญิงแทน ซึ่งมันมีแค่คลิปเดียวป่ะวะของเขาเป็นเพศหญิง เออดูไม่หมดเทียเพราะว่าไม่ได้ดูเยอะนะนั้น <laughs> ใช่ฟังดีผมไปดูช่องพี่โป๋มั่งพี่วันนั้นพี่ฮาชามั่งไปเยอะเกิน วันนั้น เนี่ยละครของเขาเพศหญิง ในในช็อตอันเนี้ย เดี๋ยวซูมใกล้ ใกล้ เอาใกล้ใกล้ใกล้เลยนี่เนี่ยที่ช็อตนี้ นั่นแหละนี่ที่เขานี่ที่ผมวาด ใช่ที่ที่ผมวาดเอง ย่อส่วน ย่อส่วนอีก ย่ออีก ย่ออีก ใช่ย่ออีก โอเคพอละ อันนี้วีคอนของเขาเป็นเพศหญิง ที่เขาใส่ชุดดำเป็นเพศหญิงเอา นี่คือละครของเขา ผมว่าเขาว่าเป็นสายเติมเหมือนกันนั่นเนี่ย สายเติมที่แบบ ชุดเติมไหมวะ ชุดเติม ไอ ไอข้างหลังเติมแน่นอน ข้างบนเติมแน่นอน ทรงผมเติมแน่นอน หูหูแมวนั่นเติมแน่นอน ไอมงกุฎนั่นต้องเติมแน่นอน อันที่ไม่เติมเลยมีแค่อันเดียวอะไอที่แขวนคออะอันนั้นไม่เติม อันนั้นของฟรี มีอันเดียวที่เป็นของฟรี อันอื่นเติมหมด ใช่ ผมว่าไม่ได้เติมเยอะนะ เพราะว่าชุดก็คือมันต่ำสุดห้าบาท ห้าสิบบาทสูงสุดแหละที่เห็นราคาชุด ถ้าเป็นเป็นแพ็คเลยเป็นแพ็คเลยที่เขาแถมมามันราคาแพงหน่อยหกร้อยอะไรพวกนั้นโอ้ยแพงเกิน หกร้อยให้นี่แบบผมว่าเอออันนี้ของฟรีฟรีทั้งหมดที่ผมแต่งอ่ะของฟรี ของฟรีอย่าชอบเนี่ย เนี่ยคอนของเขา กิมมีสามเวอร์ชันเนี่ยคือมันไม่ได้แตกต่างมากแค่นี้เปลี่ยนเป็นสีเนื้อ นี่นี่สีเนื้อ ใช่เป็นเวอร์ชันคน กับอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือใส่กระโปรงมา ใช่ แค่ไม่ได้ว่าแตกต่างนะนั่น ผมไม่รู้ริน thailand เขาจะทำเวอร์ชันหรือเปล่าเป็นเวอร์ชันคน น่าจะทำเนี่ยเพราะว่าแค่พระอิศวรเขายังทำได้อยู่ อันนี้น่าจะแบบเขาน่าจะไม่ยากมากมั้งนะ เพราะว่าผมยังทำเวอร์ชันไม่เป็นเลยแค่เอารูปภาพมาแปะแค่มันจับยับได้หรอกละผม ผมยังทำเวอร์ชันไม่ได้เลย เออชีพจัดไข่มานั้น ทำไม่ได้เลย จริงผมอยากสร้างนะนะทีวิตให้โหวตเอาเอาคอเออคอของดิน thailand คุณชอบอันไหนมากที่สุดไง แล้วผมทำไม่เป็นอ่ะที่มันต้องโหวตเปอร์เซ็นต์นะนะเออเปอร์เซ็นต์ที่มันต้องโหวตยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งคนชอบไงเปอร์เซ็นต์ไหนมันอย่างเช่นสิบเปอร์เซ็นต์ข้างล่างคือศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะอ่ะเอาง่ายๆอันนั้นผมสร้างไม่เป็นเว้ย แล้วริน thailand เขาจะสร้างเออเออเอาไปเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ของผมว่าไอ้ที่ผมว่านี่ของผมนะ นี่ผมว่านี่ของผมแล้วคอเวอร์ชันเราบอกเนี่ยนั่นของเขา โอเค คุณอย่างงงๆนะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ โอเคจบที่ ริน thailand